อันนี้ใช่ไหม ได้ไหม คุณแนวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะกดเริ่มกดไลค์ให้นะคะคนข้างบนนะคะคนที่อยู่ข้างบนนะคะขอบคุณกำลังใจทุกคนทุกท่านเลยนะคะทักทายคุณแนวนะคะทักทายพี่จงค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะทักทายทุกบ้านจ้าสวัสดีค่ะนะพี่จงบอกนะคะขอบคุณค่ะ ทักทายกันค่ะ คุณแนวก็ยังเก็บชั่วโมงอยู่นะทุกคนนะเนี่ย แนวฟรีดอมนะเนี่ยค่ะเก็บชั่วโมงอยู่นะทุกคนนะฝากคุณแนวด้วยนะคะได้แล้วนะได้แล้วนะ <laughs> ได้แล้วนะได้แล้วนะ สามารถไปเปิด หลังบ้านเพื่อนได้แล้วนะคุณยามาสวัสดีคุณยาค่ะไม่ได้ไปหาคุณยาเลยนะวันนี้ก็มีลูกค้านะคะ เอาอันนี้ให้คุณยาหน่อย ทักทายคุณยากันค่ะขอบคุณคุณยานะคะที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจนะคะ ทักทายคุณหยากันนะคะขอบคุณคุณหยามากๆเลยนะคะกำลังใจนะคะ ไว้ว่างๆจะแวะไปหลังบ้านนะคะคุณหยาค่ะ ขอบคุณคุณหยามากๆเลยนะคะที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจกันนะคะ อ๋อต้องไปล้างใหม่ใช่ไหมต้องไป อะไรนะ อัปเดตใหม่เนาะไม่พวงเนาะเราต้องไปอัปเดตใหม่เนาะเพราะว่ามันเม้นอะไรไม่ได้เลยนะ เนี่ยเครื่องเนี่ย แซดแบบสาธารณะในชื่อนี้เนี่ย เม้นไม่ได้เลยนะ คุณหยาก็ชมพู่น้อยนะคะคุณแนวก็แม่พวงนะคะ คุณแปมก็สาวอ้อนนะคะทักทายกันนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแปมด้วยนะคะฝากเพื่อนๆช่วยค้น ดันน้องแนนให้ผ่านด้วยนะคะ ตี 4ถึง 8 โมงป้าโทษชะโมสังโค <laughs> คุณแนวใช่ไหมคุณแนวใช่ไหม ใช่ไหมพี่จง ของคุณแนวใช่ไหม <laughs> แล้วมันจะปักหมุดได้ไหมอันเนี้ย ได้ไหมต้องกดตรงไหน ตรงพี่จงเหรอ ตรงพี่จงใช่ไหม ได้ไหมอ่ะ มันไม่ได้ปักหมุดไม่ได้แนวนอนน่ะทุกคน เนี่ย มันไม่ได้นะ มันไม่ได้นะ ลุงคำล่าไปเปลี่ยนโบมาเหรอ <laughs> เอาหล่อๆนะเอาหล่อๆนะสวัสดีค่ะสวัสดีลุงคำล่านะ <laughs> คุณแบบก็ชมพู่น้อยนะคุณหยาก็ลุงคำล่านะคะชมพู่น้อยก็ลุงคำล่านะลุงคำล่าก็แม่แฟมนะคะดีครับนะคะทักทายนะคะ น้องแนวไม่ได้ไปบ้านพี่และจานแนะนำให้เป็นสมาชิกบ้านสายทองนะคะนั่นแน่นั่นแน่ บ้านสายทองนะคะอ่านดูเด้อลุงคำลาก็น้องหยานะคะดีครับนะลุงคำลาก็พี่จ้งนะคะคุณแปมก็ทักทายนะ ทักทายใครอ่ะ ทีนี้เครื่องนี้มันอ่านไม่ได้นะ พี่ดาวเรืองนะคุณหยาก็พี่ดาวเรืองจ้านะคะ พี่จงก็ลุงคำล่านะคะคุณแนวก็ ลุงคำลานะคะขอบคุณค่ะ พี่จงก็ น้องแปมนะคะลุงคำลาก็ไม่พ่วงนะคะไม่พ่วงไม่พ่วงนะ ลุงคำล่าได้ขึ้นไหมวันนี้ขึ้นไหมเอ่ย มีใครบ้างที่ยังไม่ได้ไปหาเนี่ย ของไม่พวงได้ไปหลังบ้านเลยนะจริงๆเนี่ย <laughs> ไปหลังบ้านมาดีกว่านะทุกคนนะ <laughs> ไปหน้าบ้านก็ได้นะนอนเฝ้านะนอนเฝ้านะหน้าบ้านนะ สาวก็ลุงคำล่านะคุณแปมก็ดีจ้าคุณจงนะคุณแนวก็คุณแปมนะคะ คุณแนวก็เก็บชั่วโมงอยู่นะคะ แล้วก็ของคุณแปมก็เก็บชั่วโมงอยู่ใช่ไหมคะถึงหรือยังนะของคุณแปมนะคะ เป็นคุณยายแล้วใช่ไหมของ